นำเสนอบูรณาการ SMT เรื่องไม้ดอกไม้ประดับ 2 กรณีศึกษาการขยายพันธุ์ต้นลิ้นมังกรแคระ สมาชิก นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/4 SMT กลุ่มที่ 1 เด็กชายปุญญภพประดุธนโชติ นางสาวคณิสรเผื่อแผ่ เด็กหญิงมุกตยาสุขตะ เด็กหญิงสุปวีศรียัน นางสาวปราชญาวดีสุรพี นางสาวศศิการศรีปราด และนางสาวเกษินีกวางลา ที่มาและความสำคัญ โดยรวมแล้วต้นลิ้นมังกรมีความสำคัญในงานวิจัยทั้งในด้านการแพทย์และสิ่งแวดล้อม การศึกษาเกี่ยวกับคุณสมบัติทางยาและผลกระทบต่อสุขภาพ ยังคงเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพในการค้นพบข้อมูลใหม่ๆ และการพัฒนาการใช้งานในอนาคต นอกจากการศึกษาเกี่ยวกับการจัดสวนหย่อมและการขยายพันธุ์ต้นลิ้นมังกร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/4 ยังสนใจที่จะศึกษาสืบค้นหาวิธีการที่จะทำให้ต้นลิ้นมังกรมีความอุดมสมบูรณ์ ตลอดจนหาวิธีการบำรุงให้มีการเจริญเติบโต ซึ่งการศึกษาจากเอกสารที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการขยายพันธุ์ต้นลิ้นมังกรโดยการปักชำ
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาวิธีการขยายพันธุ์ต้นลิ้นมังกรแคระ 2. เพื่อเปรียบเทียบการขยายพันธุ์ต้นลิ้นมังกรแคระในดินสองสูตร 3. เพื่อนำไปตกแต่งสวนหย่อม
ขอบเขตของการทำโครงงาน 1. ขอบเขตด้านกลุ่มเป้าหมาย 1.1 นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/4จำนวน 27 คน 1.2 ครูที่ปรึกษาจำนวน 2 คน 2. ขอบเขตด้านเนื้อหา มุ่งเน้นศึกษาการขยายพันธุ์ต้นลิ้นมังกรโดยการปักชำใบให้ได้คุณภาพสูงสุดและการจัดสวนหย่อม 3. ขอบเขตด้านระยะเวลา ระยะเวลาในการดำเนินโครงงาน ภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ระยะเวลา 1 ปีการศึกษา 4. ขอบเขตด้านสถานที่ โรงเรียนไพธรรมคุณวิทยา ชุมชนตำบลไพร อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ได้ความรู้เกี่ยวกับการขยายพันธุ์ของต้นลิ้นมังกรแคระ 2. ได้รับความรู้เกี่ยวกับดินที่ใช้เปรียบเทียบการขยายพันธุ์ของต้นลิ้นมังกรแคระ 3. ได้นำไปตกแต่งสวนหย่อม
ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง 1. นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/4 กลุ่ม SMT 1 จำนวน 7 คน 2. ครูที่ปรึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/4 จำนวน 2 คนค่ะ
เครื่องมือและวิธีการรวบรวมข้อมูล แบบบันทึกกิจกรรมจำนวน 9 ฉบับได้แก่ 1. สำรวจสภาพแวดล้อมของโรงเรียน 2. วิเคราะห์และระบุปัญหา 3. สืบค้นและรวบรวมข้อมูล 4. เค้าโครงการแก้ปัญหา
5. ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา 6. การทดสอบประเมินผลและปรับปรุงแก้ไข 7. รูปแบบการเขียนรายงานผลการศึกษาแบบกำหนดบท 8. การออกแบบแบบการนำเสนอผลงานชิ้นงาน 9. ประเมินสมรรถนะตนเอง
วัสดุปลูก สูตรที่ 1 อัตราส่วน 1:1:2 ดินร่วน 1 ส่วน ดินทราย 1 ส่วน กากมะพร้าว 2 ส่วน สูตรที่ 2 อัตราส่วน 2:1:1 ดินร่วน 2 ส่วน ดินทราย 1 ส่วน กากมะพร้าว 1 ส่วน วัสดุอุปกรณ์ กระถาง จอบ พลั่วเล็ก บัวรดน้ำ
ขั้นตอนการดำเนินโครงงาน 1. แบ่งกลุ่ม สร้างความสนใจและสำรวจสภาพแวดล้อมในท้องถิ่นหรือชุมชน 2. วิเคราะห์และระบุปัญหา สืบค้นและรวบรวมข้อมูลความรู้เกี่ยวกับต้นลิ้นมังกรแคระ 4. จัดทำเค้าโครงการแก้ปัญหาและนำเสนอ 5. ออกแบบวิธีการแก้ไขปัญหา 6. ดำเนินการแก้ไขปัญหา ทดสอบ ประเมินผล และปรับปรุง 7. การเขียนรายงานการแก้ไขปัญหา 8. ประเมินผลและจัดทำรายงาน และ 9. อภิปราย สรุปกระบวนการแก้ไขปัญหา และการนำไปประยุกต์ใช้
สรุปผลการศึกษา พวกเราได้ศึกษาการขยายพันธุ์ของต้นลิ้นมังกรแคระ การเปรียบเทียบดินทั้งสองสูตร และการนำไปตกแต่งสวนหย่อมเพื่อให้เกิดความสวยงาม